แค่สมมุติเริ่มแม่งมิงลาครับเนี่ยจนเอาเนี่ยมาญาเนี่ยจนดินี่ก็တော့โมบายแลนเจลี่เกนนะครับเนี่ยจนณีโมบายเนจิมาบากองเลาะซ่อเลยสู่เนาะนน้าบ่เนาะเอนน้าโหจนบัตเตอร์ไพท์ชาตออกมาเนี่ยปอช่องกองยาเกยตาบ่เนาะแล้วจนเลจินี่น่ะแล้วจาไปอะกูแล้วส่วนเนาะเนเน่สินปีตะลောက်တော့สินี่ไปครับเนี่ยอะยังอจวัยอ่อยี่တော့หมอบบ่ครับเนี่ยนุราก็นุ้มมาပဲครับเนี่ยนุรานุ้มมาบ่ครับเนี่ย6.5แล้วจนดินี่ก็นน้าเนี่ยตวาบียาไล่บ่เหมือนรันเนม จนทีนี้เราดูดีปาเขาไม่ก็ไก่ไมาจนอนนานๆไปไก่ไหมโอเคเดี๋ยวนี่จะได้ไม่จะนานนานๆ่ยตัววีดีโอววไปตดมาจะนอนนานๆไก่หน้าไปเลยตัววดีโอนานๆเนี่ยยากจะเราเนาะ อีาบ okay. <laughs> ิสุรอลเลจาราวนนนนานีอยามมีอวบายล้มาพนักอบบีโอเคดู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 นานนานอาจารย์ตามาจะนอนนานาอตานเทดาเราจะนอนจับานอตานเทดาาจะมาแนั้อสุกใหม่เลยนะแตาได้นมันที่จะมาไอ้ไอ้ฮะลจาอโปันตัวอภแรัยมาไหมเทมันนี่จินได้หนีเจ้าป

Dạ, đại vị đã gặp... Mặt anh nè, anh nè Này là này, đi đâu, mà tìm vào, dạ Bây là đâu đang xấu nè, rồi tới bây giờ sẽ mới bị đi, dạ Dạ, dạ, dạ Xót đi, xót đi, xót đi Tại vì, tại vì, mặt này dùng phía tối hôm ဟန်နနာတခုတော့ကောင်းတယ်ဗျာအနောက်ကတ်လို့ဗျာကတ်တာနဲ့ဘဝကပြောင်းသွားမှာရုံဘဝပြောင်းသွားမှာမပြောတာဘောတော့ရှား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 ဟုတ်ပြီဟုတ်ပြီကရဟုတ်ပြီကန်တာဘီနောက်တခုခွားဝေရအောင်မယ်လာတဲ့ကတ်လာတဲ့ကတ်လာတဲ့ကတ်လာတဲ့မကတ်လာနဲ့တီဝမ်းမယ်မကတ်လာနဲ့ပြေးတော့မကတ်လာနဲ့မကတ်လာနဲ့ရှားရှားโอเค Nó đam bưu đục của bạn yam, nó đãi mà, mặt kalane mặt kalane kalane, dìu mát bap bap chi ana chavo rì mhm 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 nó mhm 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 ไฟอู่ันดาอาปีเฮ้ยบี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 ไฟอูันดาอาปีเดโอไมเคิลไยเพื่อนในบีจะไปเราในบีเด้อไปในเราในบีอย่าคลียร์ไปในเราญาตแบบมีทำดีเดี๋ยวกี้ี๋ยวไกีนกันลาเลยกันลาเลย

นี่ะอ่ากว่าเดี๋ยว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 อ่าอะไรมาแล้วพวกที่นี่อ่าอะมาเพอนนิยม g g b a อะไรวะเดี่ยปาดทีนะวะ g g b b b a k ี t อะไรวะปาดว่าอะไรนะอย่าอย่าอย่าอืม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 โอ้ฉี่้วชาล์ม quá đó... oh, lạ đây, quá lạ đe, tí, oh, yông, là đấy, dì lại đấy, dì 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 อมาเลยอ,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 อ่มาเลยปีดอปีอนมาเลยปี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 ดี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 ีอ่ะนั่นปีนี่ย่านีพแต่ย่าอะไตื่แต่เนี่ีกิย่ามึงงามมัมแวแล้ววะพิงย่าว้ายัวีกว่าลายบีลายบีลายบีลาย

เดี๋ยวลาไปมีเงาเวลาผ่านนะเงาเวลาผ่านนะเงาเวลาผ่านนูบ่ายามาเลยป๊าป๊าป๊เอ๊ะีตีตีกอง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 เนี่ยยะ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 เฮียเอาหนอมาลาไปหน้องมาลามาน้องมาปาลาเด้อหนอมาปาลาเด้อหนอมาปาลาเอ๊ะีโอ้เยอะโอไมคกูโอ้ตัวยชาบีมันมีด้วยวะจีจีบีบีกิกิกอง

Tôi không thì tôi <laughs> có <laughs> cũng như đi khóm tay à đấy, lấy đâu á. Ở đây thì nhà cành, trò đấy, cụ cành mà đổ xuống ở đây biểu vô. Hả? nó biểu đó Này nó mê hi, này nó mê, này nó mê hi, này nó mê.

เดี๋ยวอะออบ่าบมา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 รนเดีท่าไรโอเคโอเคโอเคปอลยาบีปอลยาบีเฮ้ยสุดาสุดาสุดาอเมริกอเมริกาอะไรได้กาอะไรได้ตุยช้าบีอะอเมริกอเมริกนาไทยปีโดเฮ๊ปีโดปีโดปีโดท่านีตีเนียวมา

đi mà này đi mà này học gì vậy chối rồi này rồi nó mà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  đây rồi nó mà gì mi là là này bao giờ này rồi anh to để giao rồi mà lên anh mà nát à? anh lấy lên này đó mấy thế thì đi vào bên này bù vừa nó bị gì đến đâu gì la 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 Okay, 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 okay. Just that, just ไอ้ดีลอยเนี่ยคาราบีเวลาวะอื้กชับไปะคราีใหญ่กว่าไปเลยดดนำมาซเนี่ยดีกว่ามาซเนี่ยดี่อวลามันี่อเวลามันปีเพียวปีเพียวีวลามันี่อวลามันี่อวลามัโอเคโอเคตัดเฮ้ยี่ยีลอตี่ซดอมาเลมาเลยงตว่มาสิเนี่ย่อีลบ่ามาเลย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 พี่ง่พี่ามาเลยตพี่ตทไม้อนี่นอ

ไ็เป็เดียวไพเบียวดิวเปนเียร์านเดียวไพเบี้ยวนี่เด้อฮะแล้ว่รอไปดิเดียวนี่เด้อยเนนี่ลหละยือนี่ล่ละชิวนี่ล่ะชิวนี่อะไาลาเดลาเดเลยยอะนะเลยยอะนะเลยยอเนี่ยมาโอซสเนลาละกูเนี่ยอซสเนล่าละกูเนี่ยอซสเนล่าละกูเนี่ยอสเนลานะอ่ะรอกีนนี่นะรู้จักลอคืนนี่นะไอ้กีีกีมาการะไรอ่อกีะกี้นะหน้องมาหน้องปลาลไหม mi mà bả lạt rồi, mi mà bả lạt rồi, mày lấy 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 lá chín đi đấy, mày lấy lá chín đi đấy, lá chín đi ha, đào muôn lá đi đấy, muôn lá đi đấy, muôn lá đi đấy, muôn lá đi đâu bộ, lá đi đâu bộ, lá đi đâu bộ, ai xia ấy, ai xia lá đi đấy, à không có chơi nhau à chơi gì, What the fuck? hả? Đâu có online, đâu có mau online rồi chứ Sí, <coughs> sorry. <coughs> sorry, <coughs> sorry sorry sorry, sorry, Cho đi Cho đi Cho đi, cho đi Cho đi, này là gì đang làm chuyện này vậy Đang là Bye bye, nè nè Oh, quỷ tí chứ